อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องโกต๋องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ดู แปลงนี้นะครับเขาไถดะไถเปร ไถดะสองรอบ ไม่รู้เขาเรียกไถเปรได้ไหมไถดะสองรอบเนี่ย เพราะมันแรงมากนะครับแกจะปั่นเลยมันดินมันก็แข็งนะมันเป็นดินเหนียวนะดินเหนียว ไม่รู้ที่อื่นมีไหม ไถสองรอบอ่ะ ดินมันเป็นดินเหนียวนะดิน พอทีนี้มันกระด้างนะมันมันแรง แกบอกว่าถ้าหว่านข้าวเลยมันก็น่าจะ ข้าวไม่รอดนะครับ เลยต้องตามไถ พลิกหญ้านะครับรอยไถดะรอยแรกอ่ะหญ้ามันจนงอกแล้วอ่ะเห็นไหม แกก็เลยต้องการไถเป็นรอบที่สองนะครับ อยู่กับเจ้ายันมานะยันมา อ๋อดินแข็งมาก โอ้ฟังเสียงดิ มันเป็นดินเหนียวนะที่เขาขุดสระ มาปูพื้นนานะ มันเป็นดินก้อนแบบเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย มันแข็งนะพอเราปั่นทีนี้ โรตารี่มีโอกาสพังได้เลยนะมันแข็งมาก อาศัยว่าจะไถกลบเลยมันก็ กลัวเข้าไม่รอดนะครับ เลยต้องไถกลบอีกรอบหนึ่งนะพลิกอีกรอบหนึ่งรอฝน รอฝนลงเม็ดแล้วก็จะ ทำการหว่านแล้วก็ปั่นนะ ให้ดู ดินแข็งมาก เป็นไถแหวกกลางนะครับ รอบแรกแกน่าจะ ไถเข้าแล้วนะไถพนมเข้า ขัดเข้า นี่ก็จะเป็นแหวกกลางนะครับแล้วก็รอบถัดไปที่เรามาหว่านเราก็จะ ตอนตอนนี้มันอยู่แหวกกลางใช่ไหมตอนเรามาหว่านเราก็จะต้องไถเข้านะพนมเข้าแล้วก็ คราดไถลากคราดเลยนะครับ เป็นงานเป็นอันจบงาน โอ้แต่ยอมรับว่าดินแข็งนะมันเป็นดินที่เขาขุดสระนะครับ ไปเอามาปูพื้นนานะครับทีนี้พอมัน มันแรงอย่างนี้มันกระด้างมากนะครับมันกระด้างแล้วก็มีก้อนกรวดเยอะ ดูนะแกไถก็ต้อง วางผ่านหน้าช่วยนะครับ ขนาดรอบแรกโอ้รอบสองยังแข็งขนาดเนี้ย รอบแรกไม่อยากจะคิดนะครับ นี่นะครับตรงไหนที่ต่ำก็จะเกลี่ย เกลี่ยไปกลบนะ เป็นแปลงของตัวเองนะของเจ้าของรถนะ โอ้ดินแข็งจริง เดี๋ยวถ้าเขาปั่นเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าความยากมันยากประมาณไหน สำหรับดินแข็งๆอย่างนี้นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ เป็นการไถดะสองรอบนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ